สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีมีนทุกท่าน ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่ สิบสอง ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีมีนก็คือปลา ชาวราศีมีนเป็นราศีที่มีเนื้อแท้ในการสื่อสารกับอารมณ์ ด้วยความที่ดาวเกตเป็นดาวประจำราศี ชาวราศีมีนจึงเป็นผู้ที่ยึดถืออุดมการณ์ที่ชาญฉลาด ชาวราศีมีนนั้นมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่อาจต้องใช้ความอดทนในการทดสอบตนเอง ในยามที่พวกเขาพยายามจะช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางด้านอารมณ์ของคนอื่น ชาวราศีมีนที่มีความเป็นมิตรมาก ดังนั้นพวกเขาจึงมักพบว่าตัวเองมักอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลายกันมาก ดังนั้นชาวราศีมีนมักเป็นผู้ที่เสียสละ พวกเขามักพอใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกวันหนึ่งที่อาจารย์ได้มาทำคลิป เกี่ยวกับดาวศุกร์เคลื่อนย้ายได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ จะส่งผลดีในด้านไหนบ้างให้กับดวงชะตาของท่านนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ดาวศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับ และการย้ายครั้งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ บวกกับดาวอังคารที่เป็นดาวคู่มิตรที่รออยู่ก่อนแล้ว ในครั้งนี้จึงส่งผลดีและอาจารย์จะมาพูดเฉพาะในเรื่องที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูความหมายของดาวศุกร์กันก่อน ดาวศุกร์เนี่ยนะครับ ในสิ่งที่ดีมันหมายความว่ามันจะเกิดความหวังเกิดมีการพัฒนาในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นถ้าอยู่ในองค์กรทำงานประจำนะครับ ก็จะมีความคิดพัฒนาในเรื่องของการงาน และถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ ก็จะมีความคิดที่จะพัฒนาธุรกิจกิจการของตัวเองให้ขยายให้มีความก้าวหน้า สิ่งที่สำคัญที่จะเอื้อเฟื้อให้ตัวท่านนะครับ ดาวศุกร์ มันคือการ มีเสน่ห์คือความสวยงามคืองดงามนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าจะส่งเสริมจริงๆในช่วงที่ดาวพระศุกร์เคลื่อนย้ายนี้นะครับ ควรจะแต่งกายให้ดูดีมีเสน่ห์นะครับ ยิ้มให้มากๆ อารมณ์ก็ทำให้แจ่มใสทำให้สบายๆรับรองว่าการดีลงานการทำธุรกิจการงานอะไรก็จะมีความโดดเด่นก็จะมีความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ นี่คืออิทธิพลของดาวศุกร์ในช่วงนี้นะครับ ในการเคลื่อนย้ายของดาวศุกร์ในครั้งนี้นะครับ จะส่งผลดีให้กับชาวราศีมีน ในเรื่องของการงาน ชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้นะ ถ้ามีงานค้างอยู่ณตอนนี้ณวันที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็ขอให้รีบตั้งใจในการเคลียร์งานนะครับ อย่าแช่งาน เพราะท่านมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่เข้ามา เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรที่จะทำให้ท่านนั้นยิ้มได้นะครับ หรือบางท่านอาจจะได้รับ ทุนสนับสนุนให้เอาโปรเจกต์เก่านั่นแหละ ที่ท่านเคยไปเสนอไว้ที่ท่านเคยคิดจะทำไว้เมื่อหลายปีที่แล้วหรือเมื่อหลายเดือนที่แล้ว ได้กลับมายกเซตปัดฝุ่นทำใหม่นะครับ แล้วโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงมากนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้นะครับ อย่าพยายามทำตัวให้เครียด อย่าพยายามทำตัวให้ยุ่ง เพราะทำตัวให้ว่างๆไว้เพื่อเปิดโอกาสรอรับโปรเจกต์ใหญ่นั่นเองนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะ การเงินชาวราศีมีนในช่วงของดาวย้ายนี้นะครับ ยังมีเงินจับจ่ายใช้อยู่แบบไม่ขาดมือนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับ ก็ขอให้ระวังในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นกระทันหันนะครับ เช่นอยู่ดีๆบ้าน มีการ พังชำรุดหรืออะไรต่างๆนานานะครับ หรือมีหนี้สินบางอย่างนะครับ ที่ท่านไม่รู้เกี่ยวกับคนในครอบครัวอาจจะเกิดขึ้นมาอยู่อยู่ดีๆแฟนมาบอกว่าไปกู้อันนี้มาเราไม่ได้บอกเธอ หรืออยู่ดีๆลูกนี่แหละ อยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมแบบมันมีประโยชน์ต่อเขา เราตัดสินใจที่จะจ่ายเพื่อเป็นหนี้ก้อนนี้ ถ้าเป็นไปได้ขอให้ระงับไว้ก่อนนะครับ ขอให้มันผ่านพ้นในช่วงเดือนนี้ไปก่อน ไม่ว่าจะเกิดค่าใช้จ่ายอะไรขึ้นก็ตาม ให้ใจเย็นให้หายใจลึกๆนะครับ พยายามอดทนรอคอยนะครับ แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่านในเดือนต่อๆไปนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของความรักของท่านกันบ้างนะ ความรักคนโสดในช่วงนี้ เขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจในการทำงานไม่ใฝ่ในเรื่องของความรักก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับก็ให้รักงานทำงานไปก่อนเมื่อถึงเวลาคนที่ใช่เขาจะเข้ามาเองโดยที่เราไม่ต้องดิ้นรนนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้นะครับระวังอาจจะเกิดเขาเรียกว่าความไม่เข้าใจกับคู่ของตัวเองนะครับ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเข้าใจผิดกันได้ยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ ไม่ว่าจะฝ่ายโน้นเขาจะมีปัญหาอะไรมาเล่าให้เราฟังหรืออยู่ดีๆมาสารภาพผิดอะไรกับเราก็ขอให้ใจเย็นๆแล้วลองพินิจพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนค่อยตัดสินใจนะครับ ในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะครับก็ขอให้เราระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอาจจะโดนเขาเรียกว่าเดินสะดุดหรืออะไรแค่นี้นะครับเอาละครับชาวราศีมีนถ้ากำลังเข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันดีมันมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีเขาได้เอาคำแนะนำนี่แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ